วันนี้เรา
แม่ช่อมะขาม
มาเยี่ยมชมเจ้าแม่มะขามกันดีกว่า ก็ไม่ต้องการเจอนะเจอที่แม่มะขามวัด ก็เป็นเจ้าแม่มะขาม วัดเลย
มาเจอกันตรงเจ้าแม่มะขาม
เจออีกแล้ว เฮ้ย มีคนเลย
กรุณาถอดเกิบ
มาอีกรอบนะ
เคยเห็นแต่ในทีวี มีสื่อ วันนี้มาถึงนี่แล้ว
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
จ้า วันนี้ก็วันแรกอีกหรือเปล่าเป็นคนแรกอีกหรือเปล่าไม่รู้
วันนี้คนแรกค่ะ
เห็นไหม
โอ้
ขึ้นมาเลยค่ะ
วันก่อนมากับคนแรก
ดีค่ะมาจากไหนกันเนี่ย
มาจากเมืองชลจ้ะ
พูดถึงได้นะคะ ถึงขึ้นมา
จ้า สวยนะเนี่ย
เหมียวลงเหมียวเหมียวลงเหมียวพิการเหมียวพิการ ตกแต่รถเก๋งละ รถเข็นละ
อ๋อแมวตกรถเข็น
ไปไปไปทางโน้น
โอ้นอนสบายเลย
อุ้ยหน้ามืด
เออใส่ล้อด้วย
ก้ม
เออก้มมาตั้งแล้ว
ได้เลยค่ะมา ดอกไม้มา เคยมาแล้วใช่ไหม